On Cloudsurfer เจ็ด ครับ รองเท้ารุ่นนี้ทำให้เราแปลกใจกับ On มาก ๆ เลยนะครับเพื่อนๆครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ On Cloudsurfer รุ่นที่ เจ็ด นะครับ ในมือของผมคู่นี้ครับ สีส้มนะฮะ คู่นี้เนี่ยบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าครั้งแรกที่ผมได้ลองใส่คู่นี้นะครับ ผมรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะผมไม่เคยรู้สึกนุ่มสบายขนาดนี้กับรองเท้ายี่ห้อ On มาก่อนเลยครับ แปลกมากๆเลย แล้วยังไม่ได้อ่านข้อมูลด้วยนะ จนมาอ่านข้อมูลทีหลังถึงได้รู้ว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนไปจากเดิมมากจริงๆครับอ่ะมาเริ่มต้นเลยฮะ รุ่นนี้ครับเพื่อนๆครับ ดีไซน์มาดูดีไซน์ก่อนครับ มาเพื่อนๆ เป็นยังไงฮะ หมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบนะครับสำหรับ On Cloudsurfer รุ่นที่ เจ็ด ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ปรับใหม่หมดแล้วนะ ดีไซน์ของ On เนี่ย ตั้งแต่ Cloud Monster Cloud Go นะครับ On Cloud Go ที่ผมรีวิวไปนะ ก็ปรับให้มันดูทันสมัยขึ้นนะครับ ตัวของ Outsole นี่เป็นแบบนี้ไม่มีหลุมลึกไม่มีร่องที่จะทำให้หินมันติดแล้วนะครับอ่าแล้วก็ตัวของ Cloud Cloud Tech เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนไปนะ ดีไซน์หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ มาทีนี้มาเจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้บ้างนะครับ ตัวโฟมครับเป็นโฟม Helion ซึ่งเป็นซูเปอร์โฟมของ On นะครับ มีความทนทานสูงนะครับ มีความนุ่มที่แตกต่างจากโฟมทั่วๆไป และสิ่งที่มันทำให้ On Cloudsurfer เนี่ยแตกต่างจากรุ่นอื่น นั่นก็คือการตัด Speedboard ปกติแล้วครับเพื่อนๆครับ ในรองเท้า On แทบทุกรุ่นเนี่ยจะมีการใส่ Speedboard ที่อยู่บริเวณตรงนี้ นี่ระหว่างชั้น midsole กับ insole ข้างในของเราที่เราเหยียบนั่นแหละจะมีแผ่น Speedboard อยู่นะครับ คู่นี้ตัด Speedboard ออกไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับทำให้ความรู้สึกที่มีการตอบสนองที่ดีเรื่องของความเด้งอะไรพวกนี้นะครับ มันหายไป แต่สิ่งที่ได้ตามมาก็คือมันนุ่มขึ้น รองเท้าก็จะนุ่มขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างมากๆเลยนะสำหรับ On Cloudsurfer คู่นี้นะครับ ถัดมาทรงของรองเท้าเป็น Rocker Shape นะครับ มีการเชิดด้านหน้านะครับ เชิดด้านหลังนิดหน่อยนะครับ เพื่อเพิ่มความ smooth ในการลื่นไหล แล้วก็การจัดเรียงโฟมในรูปแบบใหม่นะเราจะจดจำได้สำหรับตัว Cloud Tech Technology นะครับ คือการจัดเรียงตัวโฟม midsole ของ On แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะจัดเป็นก้อนเมฆใช่ไหมเป็นบล็อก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 วาง แต่ครั้งนี้เขามีการจัดใหม่ครับ จัดให้เป็นทรงเหมือนโดมิโนล้มไปข้างหน้านะเพื่อนๆเขาไล่ล้มโดมิโนแบบนี้นะ นี่ไม่ได้เป็นบล็อกแบบนี้นะ แต่ก็ยังมองทะลุผ่านได้เหมือนเดิมนะ เรายังสามารถมองนี่ผมมองกล้องได้เหมือนเดิมเลยนะฮะ แล้วก็ outsole ที่บอกไปครับว่ามีการปิดพยายามปิด ร่องต่างๆ และไม่ได้ออกมาเป็นไม่ได้มีร่องเหมือนรุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับ ที่จะทำให้หินมันเข้าไปติดอะไรพวกนี้ได้ จริงๆเขาก็เปลี่ยนมาตั้งแต่รุ่นของ Cloud Monster ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ Cloud Go ก็เปลี่ยนแล้วเช่นเดียวกัน มาในรุ่น Cloudsurfer เจ็ด รุ่นนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เจาะจุดเด่นก็ประมาณนี้ครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ครับ On Cloudsurfer เจ็ด รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้า Daily Trainer นะครับที่สามารถใส่ซ้อมได้ทุกๆวัน อันนี้ On เขาวางเอาไว้ วางตำแหน่งเอาไว้ เป็นรองเท้าสำหรับคนหน้าเท้าปกติ ไม่ได้เป็นคนเท้าแบน ไม่ได้เป็นคนเท้าเว้าสูงครับ เป็นคนเท้าปกติใส่รองเท้าคู่นี้ได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของผม หลังจากใส่รองเท้าคู่นี้วิ่งไปสักประมาณ สิบแปด กิโล <laughs> จริงๆใส่มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ วิ่งก็ประมาณ สิบ กิโล ห้า กิโลบ้างนะครับ แต่ วันก่อนก็ไปลุยมาเลย วิ่งแบบ long run นะ อยากลองดูว่าใส่รองเท้าแบบ long คู่นี้ไป long run แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง สิบแปด กิโลเมตร ประมาณ สอง ชั่วโมงครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นของผมกันนะครับ
คุยกันหน่อยครับสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ On Cloudsurfer รองเท้า Daily Trainer ของ On ผมใส่แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวหลังจากที่ไปวิ่งแทบจะครบทุกประเภทเลยเพื่อนๆ เอา slow pace ก่อน easy tempo แล้วก็ลองกด interval นิดนึงนะครับ ก็เอาเรื่องของการสวมใส่ก่อนละกันสำหรับ On Cloudsurfer คู่นี้นะครับเพื่อนครับ On Cloudsurfer เนี่ยเท่าที่ลองแล้วเนี่ยนะครับ หน้าเท้า ไม่กว้างมากนะครับ ผมเป็นคนเท้าปกตินะครับ ใส่แบบก็สบายๆนะครับ หน้าเท้าไม่กว้างมาก ยังพอเหลือพื้นที่บริเวณ toe box นิดหน่อยนะครับ ยังพอให้ขยับนิ้วเท้าได้พอสมควรทีเดียวนะครับ ความกระชับในขณะที่ใส่แล้วเดินเดินโอเคไม่มีปัญหาอะไร ใส่วิ่งก็กระชับติดเท้าดีนะครับ เร่งความเร็วถึงระดับ pace สี่จุดสาม ก็ติดเท้ากระชับไม่ รู้สึกส้นเท้าหลุด ไม่มีหลวมคลอกแคลกไม่มีเลย กระชับเท้าดีมากนะครับ อันนี้เรื่องของการสวมใส่บุรอบข้อเท้า support ได้ดีนุ่มสบายตลอดทาง ไม่เจอปัญหาเรื่องกัด เรื่องเสียดสี อันนี้ไม่มี เรื่องของการสวมใส่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ On Cloudsurfer ทีนี้ มาต่อกันที่ อ๋อเดี๋ยวเสริมนิดนึง คู่นี้คู่นี้ On Cloudsurfer ผมรัดเชือกถึง Runner Loop เลยนะครับอ่ามันก็เลยกระชับค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แต่ก็ไม่ได้แน่นมาก ไม่รู้สึกโดนกดหลังเท้า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สังเกตได้สำหรับคู่นี้นะครับ การสวมใส่โอเคผ่าน ทีนี้มาต่อที่เรื่องของ feeling รองเท้าคู่นี้บ้างนะครับ ตัวโฟม Helion ที่ขึ้นรูปแบบใหม่ CloudTech Face นะครับที่ขึ้นรูปมาใหม่เนี่ยแล้วก็ทรงของรองเท้าที่เป็นแบบ rocker เนี่ยนะครับก็ช่วยให้รองเท้ามันลื่นไหลนะครับ เราเปลี่ยนเท้าจังหวะเปลี่ยนเท้านี่ช่วย save พลังงานได้เยอะเลยทีเดียวนะครับวิ่งมาทั้งหมด สิบแปด กิโลเมตร ความรู้สึกในการวิ่งคู่นี้เนี่ยตอนที่วิ่งแบบ easy เอา slow pace ก่อน slow pace ประมาณสักเจ็ดไปปลายถึงแปดเนี่ยนะครับเหมือนเดินเลยครับเพื่อนๆครับก็จะนุ่มสบายมาก คือ feeling แรกที่รู้สึกได้จากคู่นี้คือมันนุ่มนวลมากๆครับ เพราะว่า คู่นี้เนี่ยตัด Speedboard ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจะใช้ในการเสริมพวกแรงตอบสนองนะครับ ให้รองเท้ามันตอบสนองได้ดีเนี่ยเขาตัดตรงนี้ทิ้งไปเลยทำให้คู่นี้ Cloudsurfer เนี่ยครับเพื่อนครับมัน โฟกัสไปที่เรื่องของความนุ่มความสบายในการสวมใส่ ใส่ปุ๊บผิดสังเกต ผมใส่ครั้งแรกคู่นี้ผมตกใจมากเลย คือยังไม่ได้หาข้อมูลนะ ใส่ปุ๊บแล้วเอ้ยทำไมมันนุ่มผิดปกติวะ เออพอมาหาข้อมูลทีหลังย้อนหลังได้รู้ว่า อ๋อเขาตัด Speedboard ออกไปนะครับ ก็เป็นคู่แรกของ On ที่ตัด Speedboard ออกนะครับทำให้รองเท้ามันมีความนุ่มมากขึ้นกว่าเดิม นุ่มมากขึ้นกว่าเดิมจริงๆ slow pace นุ่มนวลสบายมากๆ สบายเท้ามากๆนะครับ วิ่ง easy ก็โอเค ทีนี้ไอสิ่งที่ Speedboard มันถูกตัดออกไปเนี่ยเพื่อนๆ พอเราขึ้นถึงระดับ tempo ที่ผมวิ่งอยู่ที่ประมาณสัก pace ห้าเนี่ยครับ มันไม่ค่อยตอบสนองแล้ว มันจะรู้สึกหน่วงไม่ค่อยตอบสนองเท่าที่ควรแล้วครับ สำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ ถ้าจะให้แนะนำครับเพื่อนๆครับว่าเหมาะกับใครนะครับ ใครที่อยากได้รองเท้าแบบ Daily Trainer ใส่ซ้อมแบบทุกวันทุกโอกาสจะใส่ซ้อมแบบ Easy นะครับ หรือเป็น Long Run นะ ขยับไปถึงตัว Tempo บ้างในบางวันเนี่ยก็ทำได้สบายมากนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะใส่ซ้อมทำความเร็วเนี่ย ผมจะแนะนำรุ่นอื่นน่าจะดีกว่า
กลับมานะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับ On Cloudsurfer นะครับ ส้นเท้าจะสูงอยู่ที่ สามสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ หน้าเท้าสูงที่ ยี่สิบสอง มิลลิเมตร drop อยู่ที่ สิบ ครับ น้ำหนักคู่นี้นะครับ ขนาด สิบ ยู เอส อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด กรัมนะครับ ผมใส่คู่นี้ใส่ตรงไซส์นะครับ ผมเป็นคนหน้าเท้าปกติ ใส่คู่นี้ตรงไซส์ได้เลยสบายๆนะครับ ราคาอยู่ที่ หกพันหกร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆ On Cloudsurfer เจ็ด นะ คู่นี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูหน่อยครับเพื่อนๆครับว่า On Cloud On Cloudsurfer เนี่ยมีรุ่นไหนบ้าง มีสีอะไรบ้างนะครับที่ขายอยู่ ผมเข้ามาที่เว็บ on running dot com นะครับ ซึ่งเป็นเว็บ Official ของ On เลยนะครับ คือเว็บ Official ของเขาเนี่ย ก็เป็นเว็บที่ขายสินค้าด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็มีราคาบาทไทยให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ On Cloudsurfer รุ่นนี้ หกพันหกร้อย บาทนะครับ สีตอนนี้เนี่ยบนหน้าจอผมจะเป็นสี เขียวมิ้นท์ แล้วก็ตัดด้วยสีส้ม อ่า ส้มอยู่ตรงพื้นนะครับ แล้วก็มีสีส้มแซมอยู่ด้วยนิดหน่อย อ่ะ นี่เป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับ มีสีอื่นอีกไหม สีดำล้วนนะครับของผู้ชายนะครับ นี่ เออ สีของผู้ชายนะครับ สีดำล้วนนะครับ แล้วก็ถ้าอยากเห็นของผู้หญิงก็คลิกตรงนี้ แล้วนี่ก็ดีนะ เออ สีผู้หญิงก็สีเดียวกันเลย สีเขียวมิ้นท์นะครับ แล้วก็สีดำ อ้าว แล้ว แล้วในมือผมทำไมเป็นสีส้มวะ อ๋อ โอเค ในเว็บอาจจะมีแค่สองสีในเว็บที่ต่างประเทศ อันนี้เป็นเว็บที่เขาน่าจะขึ้นทั้งหมดทั้งต่างประเทศแล้วก็ในไทยด้วยนะครับ ก็จะมีแค่สองสี ทีนี้เราไปดูที่ ไปดูที่ร้านโป้งสิ ร้านโป้งมีสีอะไรบ้าง อ๋อ นี่ร้านโป้งมีสีดำ สี สีเขียว เขียวมิ้นท์สีส้ม สีขาว เออ นี่ไง สีขาว สีขาวด้วยอ่ะ สีสีส้ม สีเขียวมิ้นท์นี่อ๋อมีหลายสีเอาผู้หญิงมีสีฟ้า ผู้หญิงมีสีฟ้าด้วยนะครับ โอ้สวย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  ก็ประมาณนี้มีหลายสีเหมือนกันนะไปดูในเว็บ On มีแค่สองสีเอง ดูที่เว็บไซต์ของโป้ง Run to Paradise มีหลายสีเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปในคลิปนี้ครับเพื่อนๆครับ ใครที่ได้มีโอกาสลอง On Cloudsurfer เจ็ด คู่นี้แล้วนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ On คู่นี้ คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ อย่าลืมใส่รองเท้าแล้วออกไปวิ่งกัน วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ